คุณบัวหลวงบ้างคุณบัวหลวงมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าอักเสบแล้วก็มีแผลในกระเพาะอาหารนะฮะ ข้อเข่าอักเสบเนื่องจากสาเหตุมีไหมฮะมีสาเหตุไหมเห็นบอกเคยเกิดอุบัติเหตุ
อืม อุบัติเหตุค่ะ อุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อสิบหกปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
อ่าฮะรถรถรถล้มอะนะคะรถรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ทับ
อืม ขี่เอง
อ่าฮะซ้อนค่ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์ทำหล่นใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วก็ <laughs> แล้วก็ซ้อนแล้วก็ทับมอเตอร์ไซค์ทับด้านเนี้ยค่ะ
โอ้โห
อ่าฮะเสร็จแล้วก็ตอนที่เป็นตอนแรกๆอะนะคะก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมาย ทีนี้พอเราไปเดินอะไรเนี่ยนะคะก็บวมตุบวมมากเลยค่ะบวมตุยขึ้นมาก็เลยต้อง
อืม เดินก็บวม
ค่ะพอเดินอะไรหน่อยก็บวมตอนแรกๆรู้สึกตอนที่ที่รถล้มใหม่ๆนะคะไม่มีแผลแล้วก็ไม่มีอะไรแค่ถลอกตามมือเฉยๆ
อืม ครับ แต่ไม่ได้ไปหาหมอ
นะคะ ค่ะก็ก็ไปหาแค่คลินิกอะไรเงี้ยนะคะก็คือให้ตรวจแค่ตามฝ่ามืออะไรเงี้ยนะคะที่ที่เป็นแผลเฉยๆแต่มีความรู้สึกว่าขัดอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่าก็ก็หมอก็บอกอ่ะดูแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราไปเดินทีนี้พอดีพอดีงานที่ทำนะคะต้องเดิน
ครับ อืม ครับ
ก็ก็เดินพอเดินนะคะก็สักหนึ่งอาทิตย์ที่ที่ที่รถรถรถคว่ำมานะคะเสร็จแล้วอ่ะอ่าก็บวมบวมตุยขึ้นมามากเลยค่ะก็เลยต้องต้องไปหาหมอพอไปหาหมอเสร็จแล้วนะคะหมอก็
ประสบอุบัติเหตุอ่า อืม
เอ่อเจาะอะค่ะเจาะเอาน้ำออก
ครับ
นะฮะเจาะเจาะเอาน้ำออกเจาะเอาน้ำแล้วก็มันก็จะมีออกมาเป็นทั้งเลือดแล้วก็แล้วก็น้ำด้วยนะคะ
อ๋อ อ่าอ่าฮะ
แล้วก็พอพอเจาะแล้วนะคะก็คุณหมอก็บอกอ่ะกลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะก็คือเอ็กซเรย์แล้วมันไม่ได้แตกหักอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็กลับบ้านเสร็จแล้วงานประจำที่เราทำก็ฮะก็ก็ต้องเดินเดินประจำอะนะคะพอเดินก็เป็นอีกนะคะสองสามอาพอรู้สึกค่ะบวมพอบวมน้อยแล้วก็ซักรำคาญก็ไม่ได้ไป
ครับครับ เออ เดินก็บวมเดินก็บวม ครับ
พอบวมมากขึ้นจนขนาดที่มันรู้สึกรำคาญรู้สึกว่ามันมันมันรำคาญก็ต้องไปสักทีหนึ่งนะคะพอไปก็ไปเจาะออก
อืมอืม กรณีอย่างของคุณบัวหลวงเนี่ยน่าจะเป็นหลายๆท่านด้วยกันพอเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อต่างๆแล้วละเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วอย่างกรณีนี้ควรจะเอ็กซเรย์หรือควรจะทำยังไงหรือไปปรึกษาแพทย์ว่ายังไงฮะ
กรณีอย่างเงี้ยจะเห็นว่าตอนแรกอาจจะไม่เป็นอะไรเหมือนจะไม่เป็นอะไร
อ่าอ่าฮะ
แต่การที่พอไปเดินแล้วมันมันบวมกลับออกมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นการฟ้องว่าต้องมีเนื้อเยื่อที่บริเวณ
ข้อเข่า
ข้อเข่าเนี่ย ต้องมีการอักเสบ มีการบาดเจ็บอยู่
อืม
มีบาดแผลอยู่ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็บวมขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็ดูดพอดูดน้ำออกมานี่ก็จะเห็นว่า คือพออักเสบปุ๊บก็จะข้อบวมน้ำจะเข้ามานะ
น้ำมาจากไหนครับ
ก็มาจากจากที่ในร่างกายเราเนี่ยค่ะที่ผ่านในระบบในกระแสเลือดเราเนี่ยแต่ว่า
อ่า
เอ่อเนื่องจากมีความอักเสบบริเวณเนี่ยก็จะทำให้เอ่อน้ำเนี่ยมันมันเข้ามาจากในน่ะค่ะ
ร่างกายจะมีปฏิกิริยาใช่ไหมฮะ
จะทำให้น้ำเนี่ยมันรั่วเข้ามาบริเวณข้อเข่า
มีแผลในกระเพาะอาหารตามมาครับอาจารย์อำไพฮะ
ค่ะ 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 ระยะหลังก็คือเป็นไปเต้นแอโรบิกพอเต้นแอโรบิกเนี่ยนะคะช่วงอย่างเงี้ยมันก็เป็นขึ้นมาอีกเราก็เลยต้องต้องทานยาแก้อักเสบโดยการต่อเนื่องอะค่ะ
อืม อ่าผมเข้าใจแล้วพอจะประติดประต่อเรื่องได้
ค่ะ ค่ะ
เต้นแอโรบิกแสดงว่าอยากผอม อยากผอมก็งดอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ทานยาแก้อักเสบ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นกัดกระเพาะ
ค่ะ
แน่ผมเป็นหมอได้แล้วเนี่ย <laughs> จริงหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
อ๋อสาเหตุนี้เอง
ค่ะ
จริงๆแล้วกลุ่มยาที่คุณบัวหลวงทานเนี่ยฮะอาจารย์มันมีผลยังไงกับเรื่องของโรคกระเพาะไหมฮะ
ค่ะเพราะว่ามันไปยับยั้งสารชนิดหนึ่งอะนะคะ
ครับ
ที่ทำหน้าที่ หลั่งเมือกแล้วก็ลดการหลั่งกรดในขณะที่เราไม่ได้ทานข้าว
อืม
นะคะเพราะทานข้าวนี่กรดจะหลั่งออกมา
ครับ
และเมือกเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะมันเป็นตัวป้องกัน ผนังของทางเดินอาหารหรือกระเพาะอาหารนะคะเพราะพอเมือกไม่หลั่งปุ๊บเนี่ยอาหารก็ไปเสียดสีเกิดอาการระคายเคืองนานเข้ามันก็เป็นแผลขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
เอ๊ะมาสังเกตตัวเองว่าทานอะไรไม่ได้เลยพอทานส้มตำหรืออะไรเข้าไปเงี้ย
อืม
รู้สึกได้เลยว่าโหแน่นหน้าอกมากเลยอ่ะมันแน่นมากเลยแล้วก็อืดท้องไม่ถ่ายไม่ยอมถ่ายแต่ว่าเหมือนมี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 ลมอยู่ในกระเพาะมากเลยไม่รู้จะทานอะไรคือพยายามทาน
อืม
ยาลดกรดอะไรพวกนี้นะคะมันก็ยิ่งเป็นมากขึ้น
ครับ ทานเองอีก
ทานเองแต่
ยังไม่ได้ไปหาหมอนะฮะ
ไม่ไม่ก็คือยังไม่ยอมไปหาหมอแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมีมีลมในกระเพาะมากก็เลยทานยาลดกรด
อ่า ครับ
ทานเป๊ปซี่ทานยาลดกรดเพื่อให้มัน ให้มันระบายอะไรเงี้ย
อ่ะ ทานน้ำอัดลมเหรอฮะ
เพื่อเพื่อให้มันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสอนสูตรนี้ฮะ
ให้เลยค่ะเหมือนว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเต้นแอโรบิกก็แล้วอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมมันยังท้องอืดแล้วก็แน่นท้องอะไรเงี้ยค่ะก็แน่นท้องมากเลยแล้วก็มีความรู้สึกโหแย่มากเลยมันแน่นมากแล้วก็พอตอนหลังก็เลยไปหาหมอนะคะไปหาหมอหมอก็บอกว่าโหอาการอย่างนี้
อ๋อ อ่าอ่า
น่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อน
อ่า
อ่าเรื่องของกรดไหลย้อนหมอก็เลยจับ อ่าส่องกล้องอะค่ะ
โอ้โหสองกล้องเลยฮะ
อ่าส่อง อ่าฮะส่องกล้องเพราะว่าเพราะว่าที่ไปแต่ละครั้งหมอก็ให้ทานยาทานยาแก้อักเสบทานยาค่ะทานยาทานยาลดกรดทานยาอะไรเงี้ยก็ไม่ดีขึ้นเลยทานเท่าไหร่
ครับครับ คือหลายครั้งแล้วไม่ดีขึ้น
ค่ะไม่ดีขึ้นเลยไปทีไร
คุณหมอเลยส่องกล้องเลย
อ่าหมอก็เลยสงสัยว่าคือหาบ่อยจนหมอว่าทำไมทานแล้วถึงไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยหมอถามว่าเอ๊ะไปทานอะไรที่เป็นไม่ควรทานหรือเปล่าอย่างเช่นส้มตำหรือยังเปลี่ยนพฤติกรรมการทานไหมอย่างเช่นเอ่อเคี้ยวไม่ละเอียดทานเร็วอะไรเงี้ยไหมก็บอกอืมค่ะอะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่หมอบอกถ้าเป็นแบบนั้นไม่หายถ้าเป็นแบบนี้ไม่หายหมอว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
อย่างนั้นเนี่ยทำไมมันถึงเป็นมากขึ้นหมอก็เลยแบบจับส่องกล้องอะค่ะ
แล้วเห็นอะไรบ้างฮะ
ก็หมอก็บอกว่าจริงๆแล้ว
มีพระเอกนางเอกในนั้นไหม
อ่าฮะก็คือหมอบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีแผลในกระเพาะเป็นจุดๆแค่ไม่ คือมันไม่น่าจะทำให้เราเกิดอาการรุนแรงขนาดนี้
อ๋อ
อ่าหมอก็แนะนำว่าควรจะส่องทางทวารด้วย
โอ้โหทั้งบนทั้งล่างเลยฮะ
ก็มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าตอนที่ส่องทางปากนี่ก็มันรู้สึกโอ้โหทรมานมาก
แล้วกล้องตัวเดียวกันหรือเปล่าฮะ
โอ้ใคร โอ้ไม่นะ แต่จะบอกว่าโหขอบอกว่าถ้าใครเป็นตอนนี้นะคะเรื่องกรดไหลย้อนคือตอนนี้เป็นกันเยอะมากถ้าบอกว่าถ้าหมอบอกให้ส่องกล้องนี่สุดยอดที่สุดโอ้โหสายยางใหญ่ขนาดนี้
ถ้ายังไงบอกคุณหมอว่าเลือกส่องบนก่อนแล้วค่อยส่องล่างนะฮะ
แล้วมองดู อ่าส่องส่องบนค่ะส่องบนช่วงช่วงที่ส่องบน
บางคนส่องล่างก่อนแล้วมาส่องบนไม่ได้นะฮะ
สายยางสายยางที่จะส่องเข้าไปกองอยู่ข้างล่างตกใจมากโอ้โหมันเยอะขนาดนี้
โอ้โห
เสร็จแล้วส่องเข้าไปมันจะเข้าลงไปพอจะสุดน่ะโอ้โหมันทรมานนี่กับอะไร
หลายคนที่มีอาการที่มี มีแก๊สในกระเพาะเยอะ มีความเชื่อว่าไปดื่มน้ำที่อัดลมเช่นโซดาหรือว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมแล้วจะช่วยจริงๆแล้วผิดใช่ไหมฮะ
ผิดค่ะ
อ่า
โซดาก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นกรดเหมือนกัน
อืม
นะมันยิ่งมันทำให้แย่ขึ้น
อ่าฮะ
แล้วการที่เรามีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะอย่างของน้องนี่เป็นจุดๆๆใช่ไหมคะ ระบบการย่อยอาหารเขาจะไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารก็จะค้างพอค้างมันก็จะเกิดอาการบูด
อืม
พอบูดมันก็เกิดแก๊ส
อ่าทำให้ท้องบวม
ใช่ไหมฮะ อ่าเนี่ยมันก็ดันขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
ทีนี้เวลามันดันขึ้นข้างบนเนี่ยกระเพาะอาหารมันอยู่ใต้กระบังลม
ครับ
มันดันกระบังลมขึ้นไปมันก็ไปเบียดปอดเรา อันเนี้ยมันก็เลยทำให้หายใจลำบาก
มันก็เลยแน่น อ๋อ
นะฮะ
อือฮะ
แล้วก็อีกอันนึง
แล้วที่ร้อนๆวูบวูบวาบวาบนั้น
อ๋อร้อนวูบวาบแน่ๆค่ะเพราะมันเกิดการอักเสบค่ะ
ครับ
แล้วมันเจอกรด นะฮะถ้าคุณ
ที่ล้นขึ้นมา
อ่าถ้าคุณต้นมีแผลลองเอากรดหยดลงไปอะค่ะ
อืมเอาแค่น้ำเปล่าก็แย่นะอาจารย์เล่นเอากรดเลยนะฮะเอ
<laughs>
อ
และและอีกอันหนึ่งก็คือว่าน้องมีปัญหาเข่าใช่ไหมฮะแล้วน้องไปเต้นแอโรบิกเนี่ยแอโรบิกเนี่ยน้ำหนักจะลงสามข้อที่หนักหนัก
ครับ
หนักสุดคือข้อเข่า
หัวเข่า
ข้อเท้าข้อสะโพก
โอ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของน้องเนี่ยจะต้องเปลี่ยนละนะคะ
้ ครับ
อ่า
คือถ้าเกิดใครมีปัญหา
อาจจะไปถีบจักรยานแทนถีบจักรยานนี่มันจะไม่ทำลายข้อนะคะมันจะทำให้ข้อทำงานดีขึ้น
อืม ครับ อืมอืมฮึแล้วก็อาจจะว่ายน้ำด้วย
ว่ายน้ำด้วยค่ะ
อ่าคือลดการกระแทกลงไป
จริงๆเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะพอดีมี
ครับ
ผู้แนะนำมามาแนะนำมานะคะให้มาฟังด็อกเตอร์ดูนะคะคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบอยู่แล้วพอมาฟังด็อกเตอร์ครั้งแรกก็ตัดสินใจที่จะซื้อทานเลยนะคะวันแรกที่ซื้อก็คือซื้อน้ำไปเลยลังหนึ่งนะคะแล้วก็สีเขียวบิมสีเขียวนะคะกลับไปบ้านก็ทานน้ำนะคะวันละครึ่งซอง
อืม ครับ อืม
นะคะวันละครึ่งซองแล้วก็
ตอนตอนไหนฮะตอนไหน
อ่าฮะค่ะ
ตอนไหน
ตอนเช้าตอนเช้าคือตื่นมานะคะตื่นมาช่วงท้องว่าง
ตอนเช้านะฮะอ่าอ่าก่อนอาหารเช้า อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ทานไปก่อนครึ่งซองนะคะแล้วก็ทาน
ครับ
แคปซูลสองแคปซูล
สองแคปซูลอ่าฮะ
อ่าฮะก่อนอ่าก่อนอาหารสีสีเขียวค่ะ
สีเขียว ก่อนอาหาร
ค่ะก่อนอาหาร
มื้อไหน
ค่ะมื้อเช้า
อ๋อน้ำเสร็จแล้วก็สองแคปซูล
ค่ะตื่นนอนมาทานน้ำเลยค่ะหลังจากนั้นก็คือทาน พักไปสักสิบห้านาทีนะคะก่อนที่จะทานข้าวอะไรเงี้ยก็ก็ทาน
แคปซูล อ่าฮะ
สีเขียวสอง
ครับ
นะคะแล้วก็ก่อนนอนสอง
อืมวันละสี่
นะคะ ค่ะค่ะทำ
เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
ค่ะก็คือแค่ช่วงอาทิตย์แรกนะคะมีความรู้สึกเลยว่าเออแน่นน้อยลง สักสองอาทิตย์ ผ่านไปนะคะก็มีความรู้สึกเอ๊ะทานแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกแน่นแล้ว
อ่า
ค่ะ
สองอาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วหัวเข่า
ก็ก็คือตอนนั้นก็คือข้อเข่าเนี่ยเราก็ไม่ไม่อ่าไม่สนใจเพราะรู้สึกมันเป็นอาการ
ยังไม่สนใจ
น้อยกว่าแน่นหน้าอกน้อยกว่าน้อยกว่าที่เราเป็นตรงนี้ก็เลยไม่ได้ไปสนใจอะไรมันนะคะแล้วก็ทานต่อเนื่องอยู่จนจนจนหมดอะนะคะจนจนสองประมาณสักสองเดือนได้นะคะก็มีฟเอ๊ะไปทานส้มตำปกติไปทานส้มตำกับเพื่อนไม่ได้เลย
อืม อืมอืม อืม ครับ ครับ
ทานแล้วแน่นมากแน่นหน้าอกมากทานเข้าไปคำสองคำรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นมาก
อืม อืม
อ่าหลังๆนี้ก็เอ๊ะเพื่อนไปไปไปทานกันเราลืมไปว่าเราเราเป็นหรือเปล่าเอ๊ะรู้สึกเราทานได้กลับมาบ้านเอ๊ะตกใจเอ๊ะทำไมเราทานส้มตำได้วันนี้
อืม
ทำไมรู้สึกไม่แน่นหน้าอกนะคะสองเดือนผ่านไปแล้วก็แล้วก็อาการของข้อเข่าเอ๊ะเราก็เดินแล้วมันไม่ขัดขัดปกตินะคะมันเดินแล้วมันจะขัด
ครับ
หมายถึงเหมือนมีอะไรไปขัดแล้วเอ๊ะต้องสลัดให้มันแบบเหมือนให้มัน
<laughs>
ให้มันเข้าที่อะไรเงี้ยค่ะค่ะให้มันเข้าที่เออแล้วมันก็มันก็เลยหายไปด้วยกันนะคะ
สะบัดเออเออเออ ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องของ โรคกระเพาะ สองสัปดาห์ผ่านไปทำไมดีขึ้นอย่างอย่างค่อนข้างเห็นผลนะอาจารย์
ในเชิงของภูมิคุ้มกันวิทยาที่เราให้ผู้บริโภคใช้ สี่ แคปซูลต่อวันเป็นเวลา สิบห้า วันสีเขียวเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีการ เอ่อเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง นะฮะเพิ่ม
ครับ
ที เอช หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม T regulator ทั้งสองตัวเนี่ยมันก็จะไปกด ที เอช สอง
ครับ
ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ
อืม
มันก็อาการจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ภายใน สอง อาทิตย์ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ส่วนน้ำมังคุดเนี่ยน้ำมังคุดก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะไปลดทั้ง ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ด้วย T regulator ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วเกิดภาวะ ที เอช หนึ่ง ซึ่งมันเด่นกว่า ที เอช สอง มันก็ไปลด ที เอช สอง อย่างธรรมชาตินะฮะ เพราะอาการตรงนี้มันก็หายไป
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน ทีนี้กรณีที่เราเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ อาการกรดไหลย้อน ถ้าเราจะใช้น้ำมังคุดผมอยากจะแนะว่า ให้ไปใช้หลังอาหาร
ทานหลังอาหาร
ทานหลังอาหารอาจจะดีกว่าก่อนอาหาร
อา
เพราะว่าน้ำมังคุดเรามีสภาพเป็นกรดนะครับมีสภาพเป็นกรด
ครับ
ถ้าทานหลังอาหารมันอาจจะสบายกว่านะ
อืมอืม
นะแล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วยครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าสำหรับใครที่จะใช้น้ำมังคุดในการที่จะช่วยบรรเทาอาการของกรดไหลย้อน
กรดกรดไหลย้อนครับ
นะครับให้ดื่มหลังอาหาร
ค่ะ
อาการปวดเข่าบวม
ไม่มีแล้วค่ะ
เดินทำงานได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วไม่ต้องหยุดงาน
อ่า อ่า <laughs> แต่พอดีเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนแผนกให้เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้กลับไปเดิน
อ่า
ประจำมาค่ะ
แสดงว่าเป็นผู้บริหารนะสิอ่าการงานดีขึ้นด้วยนะเห็นไหมฮะ
นั่งโต๊ะแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ